หน้ามุทิตา ท่านมีความพลอยยินดี ในความสำเร็จของลูก สุดท้าย เมื่อเราประสบเคราะห์กรรม ในยามที่เราบอกว่า มองหน้าใครไม่ได้แล้ว อยู่ในโลกนี้ไม่ได้แล้ว อับอายขายหน้าเหลือเกิน ขอให้มั่นใจเถิดว่า เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นเจอหน้าพระพรหม ก็คือหน้าที่สี่ หน้าอุเบกขา ได้มาอยู่กับเรา มาปลุกเรา มาปลอบเรา แล้วเขาก็บอกว่า ไม่ต้องอายใคร มีพ่อมีแม่อยู่ข้างๆ อย่าคิดสั้นนะลูกนะ อย่าคิดสั้น ท่านทั้งหลาย จะต้องรู้ว่า พ่อแม่เป็นพรหมจตุรพักษ์พิทักษ์ลูก ท่านสอนผิดสอนถูกเป็นครูใหญ่ สอนอะไรญาติโยม ท่านสอนไม่ให้ทำสิ่งที่ผิด ห้ามปรามว่าอย่านะลูกนะ ไม่นะลูกนะ บางที บางทีเป็นพ่อตุ๊กแก แม่จิ้งจก หรือเป็นทั้งพ่อจิ้งจกแม่ตุ๊กแก ก็คือร้องว่าจุจุจุ รู้ทันเราไปหมด เราฟังเสียงจิ้งจกว่าจุจุจุ นั่นแหละ คือเสียงที่ท่านสอนผิดสอนถูก ห้ามปรามเรา เราฟังเสียงตุ๊กแกว่า อันแน่ อันแน่ นั่นคือท่านรู้ทันเรา รู้เท่าเรา เราจะได้ไม่ทำผิด สอนถูก อะไรที่ถูกให้ลูกทำ คือว่าท่านเป็นครูใหญ่ของเรา ก่อนที่เราจะเข้าโรงเรียน ท่านเป็นอรหันต์ทองคำอันผ่องอำไพ อรหันต์องค์อื่นๆ ที่เรานับถือว่าเป็นอรหันต์ บางทีก็ไม่ใช่อรหันต์แท้ เป็นอรหันต์เทียม แต่พ่อแม่นั้น เป็นอรหันต์ทองคำ ที่ไม่มีความมัวหมองให้แก่ลูกเลย สุดท้าย พ่อแม่นั้น พ่อแม่ให้อะไรแก่เราบ้าง ย้ำสามคำว่าให้ให้ให้ ใครมิปาน ไม่มีใครให้เราขนาดนี้ ท่านให้อะไรแก่เราบ้าง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ท่านให้เรามีกาย ท่านให้เรามีเกิด ท่านให้เรามีกิน ท่านให้เรามีที่อยู่ ท่านให้เรามีความรู้ ท่านให้เรามีคู่เบียด ท่านให้เรามีเกียรติ ท่านให้เรามีบุญ ท่านให้เรามีทุนไปยังปรโลก ท่านให้เรามีธรรมะดับโศกในวัฏสงสาร ท่านสาธุชนทั้งหลาย ท่านให้เราสิบประการ ให้นิ้วมือมาสิบนิ้ว ให้นิ้วเท้ามาสิบนิ้ว แล้วยังให้อีกสิบประการ ให้ต่อเรา ไม่ให้เราอดอยากยากจน พ่อให้เรามีกาย แม่ให้การเลี้ยง แม่อุ้มท้อง พ่อประคอง แม่อุ้มท้อง พ่อประคองครรภ์ เมื่อครบกำหนดทศมาส แล้วก็ให้เรามีเกิด ให้เราเกิดมาลืมตาดูโลก เมื่อให้เราเกิดแล้ว ก็ให้เรามีกิน ให้เรากินจนอิ่มหนำสำราญ จะไม่ได้เป็นคนจน แล้วก็ให้เรามีที่อยู่อาศัย จะได้ไม่ต้องเป็นคนจรร่อนเร่ แล้วก็ให้เรามีความรู้ ให้มีการศึกษา ประคับประคองชีวิต แล้วก็ให้เรามีคู่เบียด มีคู่ผัวตัวเมีย ลูกรักใครชอบใคร ก็ให้การสนับสนุนส่งเสริม พ่อแม่ให้เรามีเกียรติ อะไรเป็นเกียรติของลูกท่านให้เราหมด รองเท้าจะทำให้ลูกมีเกียรติ พ่อแม่ก็ซื้อให้ เครื่องแต่งตัวจะทำให้มีเกียรติ พ่อแม่ก็ซื้อให้ รถยนต์เพื่อจะส่งเสริมเกียรติให้แก่ลูก พ่อแม่ก็ซื้อให้ เพื่อจะได้เทียมหน้าเทียมตาเขา แล้วในที่สุด พ่อแม่ก็ให้เรามีบุญ ท่านสอนให้เรารู้จักทำบุญ สอนให้เรารู้จักกราบพระ ไหว้พระ แล้วในที่สุด พ่อแม่ก็ยังให้เรามีทุนไปยังปรโลก ถ้าลูกล้มหายตายจากไป ท่านก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่งไปให้ และยังให้เรามีธรรมะ ดับโศกวิโยคสัน ให้ข้อคิด ชี้ทางถูก ชี้ทางธรรม พาเข้าสู่หลักของการศาสนา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทั้งสิบประการนี้ ท่านจึงเป็นผู้ให้ให้ให้ ใครมิปาน พ่อแม่ของเราเลย นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พ่อแม่ให้เราโดยไม่คิด ติดท่านก็ไม่ทวง แม่ให้น้ำแก่เราหลายสิ่งหลายประการ แม่ให้น้ำเราทั้งสี่ น้ำนมแม่ น้ำเสียงแม่ น้ำมือแม่ และก็น้ำแรงแม่ ในบ้านเมืองของเรา มีแม่น้ำสายสำคัญอยู่หนึ่งสาย ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยานั้นเกิดจากแม่น้ำปิง วัง ยม น่าน ที่ไหลมารวมกัน แล้วก็เกิดเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา หล่อเลี้ยงประชาชนเรื่อยมา แต่สำหรับลูกทุกคนแล้ว แม่ก็เลี้ยงเราด้วยน้ำทั้งสี่ ก็คือน้ำนม น้ำคำ หรือน้ำเสียง น้ำมือ และก็น้ำแรง สี่น้ำนี้ ควรที่จะเรียกว่าเจ้า แต่ไม่ใช่เจ้าพระยา แต่ท่านคือเจ้าชีวิตของเรา แม่เลี้ยงเราด้วยน้ำนม น้ำนมที่แม่ให้เรากินนั้น เป็นอาหารอันอุดมสมบูรณ์ ที่พระพรหมประทานให้เรา เราก็ดูดดื่มนมแม่ แต่เราจำไม่ได้ว่า รสชาติเป็นอย่างไร แต่ถ้านึกถึงน้ำนมแม่แล้ว ก็นึกถึงว่า เรากินเลือดในทรวง เรากินเลือดในกายของท่าน ที่กลั่นด้วยความรัก อันเป็นสีขาวบริสุทธิ์ เมื่อกลั่นด้วยความรักเป็นน้ำสีขาว อุณหภูมิของน้ำนมที่มีความเสมอคงที่ ไม่เย็นไม่ร้อน อากาศจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตาม แม่จะอุ่นน้ำนมให้พอเหมาะพอดีกับปากของลูก กับร่างกายของลูก ดังนั้น ลูกที่กินนมแม่ จึงไม่ท้องเสีย จึงไม่สุขภาพเสื่อม แต่แท้จริงแล้ว เราก็กินร่างกายของแม่นั่นเอง จะกล่าวกันว่า เรานี้เป็นยักษ์เป็นมารก็ได้ ที่กินร่างกายมนุษย์อีกคนหนึ่ง แต่มนุษย์คนนั้น ก็คือแม่ของเรา มนุษย์คนนั้น คือแม่ ให้เราดูดดื่มนมมาจากอกของท่าน และจากแม่เลี้ยงเราด้วยน้ำนมให้เติบโตโดยร่างกายแล้ว ยังให้สติปัญญา ใช้น้ำเสียง กล่อมสอนเรา แม่ใช้น้ำเสียงเลี้ยงลูก หลังจากแม่เลี้ยงเราด้วยน้ำนมให้เติบโตโดยร่างกายแล้ว ยังให้สติปัญญา ด้วยน้ำเสียง กล่อมสอนเรา แม่ใช้น้ำเสียงเลี้ยงลูก เสียงใดๆไพเราะสนอแน่ แต่เสียงแม่ไพเราะสนอยิ่ง เสียงแม่ใสไพเราะสนอจริง เสียงแม่ยิ่งไพเราะสนอนา คือเสียงแม่กล่อมไพเราะสนอนัก คือเสียงแม่ทักไพเราะสนอหวาน คือเสียงแม่ปลอบไพเราะสนอนาน คือเสียงแม่ขานไพเราะสนอเออญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกค่ำคืน แม่ร้องกล่อมเพเรา เพื่อต้องการให้เราเราท่านกล่อมเราว่า นอนเถิดหนาคนดี แม่จะกล่อมลูกนี้โอโอละเฮ ขวัญใจอย่าร้องไห้โยเย รักไม่รวนเรรักลูกผูกพัน ใจของแม่ทุกคน รักและห่วงกังวล